ขอบคุณครับสำหรับวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษ
อ่าบริจาคตังค์
สำหรับใครที่เป็นคนบริจาคตังคนแรกครับ เราจะมอบบทเพลงหนึ่งบทเพลงให้ครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวประกาศ สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ร่วมกับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ครับ มาช่วยกันระดมทุนไปช่วยเหลือเด็กที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและครอบครัวที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมครับในจังหวัดอยุธยาครับ ถ้าผู้ใดสนใจช่วยบริจาคได้นะครับ
ค่ะช่วยกันบริจาคเลยนะคะ ช่วยผู้ประสบน้ำค่ะพี่คะสนใจบริจาคไหมคะ
สนใจไหมครับ
นะคะช่วยหน่อย
เขาลงไม่ได้
ต้อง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 
พี่กลัวผมเหรอ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษ
อ่าบริจาคตังค์
สำหรับใครที่เป็นคนบริจาคตังคนแรกครับ เราจะมอบบทเพลงหนึ่งบทเพลงให้ครับ
พี่ชื่ออะไรคะพี่ชื่ออะไรไม่ไม่ไม่
พี่ไม่ต้องอาย
จะไปแล้วจะไปแล้ว
ไม่ต้องอายไม่ต้องอายพี่อ่ะเชิญเลยครับหนึ่งสองสาม
พี่ไหน
ตัวฉันคนอย่างตัวฉัน
เฮ้ย
จะมาสนใจเออเออ
โอ้เย่
คนสวยคนที่ดี
เนี่ยพิเศษเพื่อพี่เลยเนี่ย
มองข้าม
อุตส่าห์บริจาคเราพี่พิเศษ
เราเลยครับ
ให้
เพราะฉันมันเป็นคนแบบปอนๆทั่วไป ไม่เห็นจะมีดีที่ตรงไหน ชีวิตไปวันๆแต่แต่ฝันจะมีใครอยู่ข้างเคียงที่ช่วยกัน
แล้วพี่
ยามเหงาได้คนเหงาเราเกิดเป็นผู้ชายเออเออ
เออเย่
เตรียมไว้ได้แต่เตรียมหัวใจได้แต่ลอยสักวันเออเออเออเธอมาเจอคนแบบปอนๆเหมือนกัน
เดี๋ยวยี่สิบบาทเราเป็นไร
ใจพี่ไม่คุ้ม
ยังไม่คุ้มเดี๋ยว
ไปไหนก็ไปกันต่างก็รู้ในใจกันเรามันใจเออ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  เราจะฝ่าฟันเรารู้กัน กันและกันเออ เปลี่ยนเพลงเป็นเพลงเพลง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
อันนี้ดังๆ Happy birthday
Happy birthday to you.
ร้องเพลงประกอบด้วยร้องอีก
สามสี่ จากวันนั้น
พอแล้
จนวันนี้
ว ยังไม่คุ้มเลย
ฉันไม่เคยคิดเลย
ก็ไม่มีน้ำ
ช่วงเวลา ที่ผ่านพ้น ฉันไม่เคยฝันมาก่อนเลย ว่าชีวิตจะได้เดินมาจุดนี้ ว่าชีวิตจะได้เจอเธออย่างนี้ รู้ไหมว่าฉันมีความสุขแค่ไหน อยากส่งความรักจากเพลงนี้ ให้เธอคนที่แสนดี ให้รู้ทุกๆวันที่ฉันมีเป็นได้เพราะเธอไม่ใช่เพราะใคร แต่ตัวฉัน ขอสัญญา ว่าต่อจากนี้ไม่ว่าถึงเมื่อไร ตราบใดที่เธอยังต้องการมีฉันอยู่เรื่อยไป ฉันก็จะไม่มีวันห่าง ตราบใดที่ต้องการมีฉันในหัวใจ ฉันก็จะไม่มีวันห่าง สุขสันต์วันเกิดครับขอมีความสุขมากๆครับ พี่เขาเรียกเขาเรียกเรา